ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ตรงกับวันที่สิบสองของเดือนธันวาคม ตรงกับแรมเจ็ดค่ำเดือนหนึ่งปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ก็เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านได้ ว่าเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย การงานก็จะหาคล่องเงินทองก็จะมีเข้ามาหาท่าน แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคลสำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหางานทำก็มีความสะดุดมีความติดขัดได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจดูในแต่ละวันว่าเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตน จะเป็นมงคลอย่างยิ่งนั่นก็คือสีดำสีน้ำตาลสองสีวันนี้จะนำโชคนำลาภมาให้กับตัวของท่าน การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านจะลองดูให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้การงานของท่านนั้น ก็ถือว่าจะดีจะมีงานที่โดดเด่นเข้ามาให้ท่านทำในช่วงนี้ถือว่าท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรท่านก็สามารถทำได้ ในด้านของการเงินก็ถือว่าจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดี คนที่อยู่ในครอบครัวจะมีความสุขอย่างมาก สำหรับคนที่มี สำหรับที่ท่านใดที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้จะมีข่าวดีท่านจะได้แต่งงานได้สร้างอนาคตร่วมกัน ก็ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในเรื่องของความรักก็ดีในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีครีมสีควันบุหรี่สองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ ติดเนื้อติดตัวติดตนดีจะเป็นสีที่เป็นมงคลอีกด้วยการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เกี่ยวกับในเรื่องของการงานวันนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองอีกด้วยในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองเรียกว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองท่านจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายท่านทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลืออีกด้วย เรามาดูในด้านของความรักในช่วงนี้ ท่านที่ยังเป็นโสดจะมีคนแอบรักในช่วงนี้ท่านจะพบรักที่แท้จริงและคุณอาจจะได้ ตกหลุมรักก็ว่าได้ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของความรักในช่วงนี้อาจจะมีคนมาหลอกลวงท่านก็ได้ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของวันนี้ ต่อมา <coughs> เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในช่วงของวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้สีเหลือง กับสีน้ำตาลสองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีท่านจะมีโชคมีลาภอีกด้วยในเรื่องของการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ในด้านของการงานงานจะมั่นคงท่านมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและเป็นงานที่ยั่งยืนถาวร งานที่ท่านทำนั้นก็จะนำพาให้ท่านมี เนี่ยมีโชคมีลาภและจะมีความโดดเด่นอีกมากมายในเรื่องของการทำงานในวันนี้เรียกว่างานดีมีทำตลอดเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรอีกด้วย ในเรื่องของการเงินนั้นการเงินนั้นจะดีจะมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับใช้อะไรหรือว่าจะใช้จ่ายอะไรก็จะมีโชคมีลาภเงินทองจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดมือ จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของความรักตอนนี้จะมีคนคอยแอบมองท่านอยู่เขาผู้นั้นก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล เป็นคนที่รู้จักมักจีกันก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ <coughs> ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีเทาสีดำ สองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดี จะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็จะมีโชคมีลาภอีกด้วย ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคนที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในด้านของการงาน <coughs> ในด้านของการงานวันนี้ในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ในเรื่องของการงานจะมีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ทำอะไรต้องระมัดระวังถ้าหากว่าทำอยู่กับเจ้านายให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการจ้องจับผิดเกี่ยวกับในเรื่องของการงานวันนี้ในเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านประหยัดไว้ให้ท่านระมัดระวังไว้ในในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่คนที่ยังเป็นโสดท่านจะพบรักในเร็วๆนี้ จะเป็นรักที่ยั่งยืนและมั่นคง คนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้จะครองความรักได้ดีไปตลอด นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ในช่วงนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ สีที่เป็นมงคลวันนี้ สีขาว สีครีม สองสีจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอีกเช่นเดียวกันถ้าเป็นไปได้ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ วันนี้ในเรื่องของการงานการงานบางท่านก็อาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลงได้คนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ในเรื่องของการทำงานให้ท่านระมัดระวังหรือว่าทำใจไว้บ้างบางคนก็ย้ายไปได้ดิบได้ดีบางคนก็มีการเปลี่ยนงานในเรื่องของการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ท่านจะดีท่านจะได้รับ สิ่งดีๆในเรื่องของการเงินการทองท่านวางแผนอะไรเข้าไว้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการลงทุนอะไรในช่วงนี้จะดีอย่างมากจะไม่มีการผิดหวังท่านลงทุนอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงของวันนี้ระวังสักหน่อยในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดเรียกว่าผิดบ้างถูกบ้างให้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลท่านจะ ได้สีน้ำเงินกับสีเขียวสองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีจะเป็นสีที่เป็นมงคลอีกด้วยการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านแต่ท่านก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานแต่ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านก็ทำได้ท่านจะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน ท่านทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านเรียกว่าเงินทองนั้นจะหาง่ายในช่วงของเดือนนี้หรือว่าในช่วงของวันนี้ก็ว่าได้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ระวังหน่อยอาจจะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้หรือมีการเข้าใจผิดให้ท่านระมัดระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลสีครีมสีดำสองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ ติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นสีที่เป็นมงคลอีกด้วยในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการงานท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็จะดีอีกเช่นเดียวกันการลงทุนนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงและก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย ในเรื่องของคู่รักคู่ครองในช่วงของวันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังเขาอาจจะอารมณ์สูงหรือว่าใจน้อยพูดนิดพูดหน่อยต้องคอยระมัดระวังถ้าหากว่าเราใจร้อนด้วยก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี